สบายดีทุกคนสบายดีจากประเทศฝรั่งเศส เป็นไงทุกคนสบายดีบ่ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าทุกคนวันจันทร์อยู่ประเทศฝรั่งเศส อากาศหนาว เวลาเว้าไปควันก็สิออกปากไปนะกำลังย่างไปอันซื้อว่าสิไปซื้อข้าวจีอยู่ห้านนะทุกคนอ่าเป็นห้านข้าวจีที่ว่าค่อยไปซื้อประจำบ่ไกลบ้านประมาณหนึ่งลักแหละแต่ว่าอ่าได้ย่างขึ้นภูทุกคน ก็เลยว่าหอบๆหน่อยนึงเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศหนทางเด้อบ่มื้อนี้ข่อยย่างมาทางหลวง แต่ว่าถ้าย่างไปทางอันสวนสวนผักอันของชาวนาก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ข่อยย่างมาทางหลวงมาซื้อเลย สบายเด้บอกก็เจ้าแยกอะอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็เจ้าจะแยกทางอัน อันนี้เป็นทางสำหรับรถบ่ทุกคน อันนี้เป็นทางสำหรับคนย่าง รถจะบ่มีสิทธิ์เอ่อมาทางนี้ได้ อันนี้ก็จะเฮ็ดใหม่ทุกคนแต่เบื้องนั้นเบื้องนั้นก็เป็นทางย่างกันแต่ยังบ่ทันเฮ็ดแล้ว ยังเฮ็ดบ่แล้วเทื่อว่าอาทิตย์นี้อากาศหนาวแฮงนี่ลูกสาว ลูกสาวก็นอนรับลูกสาวก็ได้ เอาลูกสาวมาน้ำไปใส่ก็ได้ทุกคนเพราะว่าอันอยู่บ้านบ่มีผู้ใดเอาผัวเพิ่นไปการก็เอาลูกสาวมานำลูกสาว มีเอ่อมีรถเมล์ประจำทางอยู่พวกเจ้าแต่ว่าข่อยบ่ขี่ข่อยอยากย่างออกกำลังกายแต่ได้ย่างขึ้นภูซุปเปอร์มาร์เก็ตนะอยู่เทิงภูว่าบ้านข่อยอยู่ลุ่มเลยเนาะบรรยากาศบรรยากาศหนทางช่วงเช้านี่ก็สิมีรถหลายหน่อยนึงเพราะว่าคนไปลาไปการ ที่ประเทศฝรั่งเศสบ่อันนี้ก็เป็นป้ายอ่าป้ายรถเมล์ผู้ใดอยากมาถ่ารถเมล์อยู่นี่ก็ได้ เห็นไหมก็เป็นภูเขาว่านว่าอาทิตย์แล้วนี่อั่นไปตั้งแคมป์กะหนาวทุกเจ้ากลางคืนก็หนาวหนาวนอนกะสั่นๆเซ็นๆใส่อั่นผ้าห่มสองสามผืนก็ยังหนาวอยู่ ตอนเช้านะน้ำหมอกลงหนาวแท้หนาวว่ะบ่อยากออกมาเต้น มีแดดอยู่บ่มีแดดอยู่แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เจ้าแดดยามเช้าก็สิย่างลัดไปทางนี้แต่บ่แน่ใจว่าทางนี้ไปได้บ่ทางนี้ไปแต่อีกแต่กี้ไปได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เพราะเราตันนะตันหัวเห็นบ่ตามธรรมดาย่างขึ้นไปทางหลวงขึ้นไปเทิงนี่ก็ได้กันซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตทางเทิงเนาะแต่ว่าค่อยสิย่างไปทางนี้ทางนี้สบายกว่าพวกเจ้า ว่าช่วงเช้าอากาศก็หนาวสวยมากก็ธรรมธรรมดาขับมาก็หนาวคือเก่าพวกเจ้าเห็นบ่แสงก็บ่มีปานใด อยากครึ้มๆหน่อยนึงบรรยากาศ อันทางนี้ค่อยๆมาค่อยเคยพาพวกเจ้ามาหนึ่งเทื่อตอนสมัยค่อยถือพานะตอนที่ว่าค่อยเฮ็ดคลิปมาซื้อข้าวจีนะพวกเจ้าเดี๋ยวนี้มากับลูกสาวบ่ดิ บรรยากาศเนาะ ว่าโซนบ้านนอกอัน หมู่บ้านก็สงบดีเด้เห็นบ่ คันเป็นบ้านก็เป็นบ้านไปเลยเห็นบ่บ้านประชาชน ค่อยมักอันเขาเจ้าเฮ็ดเรือนกำแพงแบบนี้เนาะ แบบมันบังบังใส่หูใส่ตาดี แต่พวกเราบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดกำแพงสูงปานใด บรรยากาศบ้าน อันนี้ก็เป็นทางค่อยย่างไป ที่เขาจี ว่าช่วงนี้อั่นอยู่ ว่าช่วงนี้อยู่ประเทศฝรั่งอ๋อแสง <laughs> เสียวหน่อยเนาะแสง แสงบ่ดีปานใดว่าช่วงนี้อยู่ประเทศฝรั่งก็แล้วก็ชาวไร่ชาวนาก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วพวกเจ้า กำลังสิแล้วล่ะบางบ่อนก็ต้นองุ่นเจ้าเก็บแล้วล่ะ บ่ได้มีโอกาสไปถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเนาะค่อยเห็นพวกเรามาเก็บอยู่ เดี๋ยวเด้อคันเดี๋ยวย่างไปอีกจักหน่อยคันเห็นพวกเราเก็บข้อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งแต่คือสิบ่มาเก็บตัวมื้อนี้ ส่วนหลายอยู่ประเทศฝรั่งเศสวันจันทร์นั่นบางบ่อนก็บ่ได้เข้าการนะพวกเจ้าบางคนก็พักเวียก แต่ แต่ว่าโรงเรียนเข้าโรงเรียนปิดแต่วันวันพุธ อยู่ฝรั่งเศส ว่าเห็นอันอยู่ทางอัน Facebook อันพวกเราอันรณรงค์เกี่ยวกับอ่าการอันบ่จำกัดเพศอ่าบ่ว่าสิเป็นเพศใดนะทุกคนเกี่ยวกับอ่าเพศหญิงเพศชายหรือว่าเพศตรงกันข้ามนะแต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ก็บ่ค่อยก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าอันอ่ารังเกียจหรือว่าจำกัดเพศพวกเจ้าคืออยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่อ่าการนั้น การนั้นที่ว่าผู้หญิงสิเป็นสิเปลี่ยนเป็นผู้ชายหรือว่าผู้ชายสิเป็นผู้หญิงก็เป็นเรื่องธรรมดาพวกเจ้า อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะ อ่าคือว่าอั่นอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่อั่นเอ่อคนสามารถอั่นผู้หญิงกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกับผู้ชายนี่สามารถแต่งงานกันได้แต่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนแต่งงานแบบบ่คือกับผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันเนาะทุกคนแต่มันจะมีเอกสารหนึ่งเขาจะเอิ้นปักดอกทุกคนเป็นการจดปัก <laughs> จดทะเบียนแบบแต่งงานกันได้นะให้แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายว่าซั่นเนาะทุกคน อยู่ยุโรปเขาเจ้าบ่ได้อั่น มีการอั่น อ่าแบ่งชนชั้นวรรณะเรื่องเพศแล้วพวกเจ้า ว่าอยู่บ้านเฮายังยังมีอยู่เนาะบางบางจำพวกก็ยังยังมีอยู่ว่ามันก็เป็นสิทธิของไผมันดอกพวกเจ้าก็จะเว้าเรื่องอันสิทธิส่วนบุคคล คนเฮามีสิทธิ์เลือกว่าเฮามักแบบใดบ่มักแบบใดเนาะพวกเจ้าเนาะ อันนี้ข้อยก็เคยถามผัวข้อยตอนข้อยถือพานะว่าอั่น อันว่าเรื่องอันโอ๊ยบ่มีเสียงเอาทางนี้ซะ แสงก็บ่มีหมดแก้วเอ้ย <laughs> สิเว้าหยังก็ยากเนาะแสงอันว่าข้อยเคยถามผัวข้อยว่าอันอันตอนนั้นสมัยอันที่ว่าถือพานะคันสมมุติได้ลูกผู้ชายนะถ้าลูกผู้ชายอันเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นอยากเปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิงนะผัวข้อยสิรับได้บ่หยังหั้นนะและผัวข้อยก็ตอบตอบมาโดยที่ว่าข้อยบ่คาดคิดว่าผัวข้อยสิตอบคำนี้อันเพิ่นว่าอั่นอ่าก็เป็นสิทธิของเราเนาะอันเราอยากเปลี่ยนเพศหยังก็อย่าว่าแต่เราเป็นคนดีของสังคมแล้วก็อันอ่าว่าแต่เราอั่นมีความสุขในเพศที่เราต้องการเป็นก็อยากชีวิตของเราให้เราเลือกเองว่าซั่น ก็ผัวข้อยก็เปิดกว้างก็คนคนฝรั่งก็ส่วนหลายก็แล้วก็เปิดกว้างเรื่องเพศพวกเจ้า ก็บ่ค่อยมีการอั่นอ่าเหยียดเพศปานใดอยู่ฝรั่งเศสบ่ค่อยเห็นข่าวก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าส่วนน้อย ก็สิมีอยู่การเหยียดเพศการเหยียดอันเชื้อชาตินะพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าก็ก็ส่วนน้อยเนาะแต่ก็บ่รุนแรงข้อยเห็นอยู่อเมริกานี่รุนแรงนะพวกเจ้าเนาะว่าถึงขั้นอันอันตีกันอยู่เทิงรถไฟถึงขั้นเข้าโรงหมอบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเนาะคนเอเชียไปอยู่นะอันตรายยังว่าข้อยก็บ่กล้าไปอเมริกา อยากไปเที่ยวอยู่อเมริกาแต่ว่าย้านพวกเจ้ามีพี่น้องอยู่หั่นอยู่มีพี่น้องอยู่รัฐอันแคลิฟอร์เนียอยู่แคนาดาหยังนะพวกเจ้าแต่ก็บ่กล้าไปย้านแล้วพวกเจ้าย่างต่อบ่บรรยากาศยามเช้าหมู่บ้านบ้านข่อยก็อยู่ลุ่มพู้นแหละอันที่ข่อยเว้าเจ้าฟังอยู่ลุ่มพู้นแหละว่าข่อยย่างอยู่เทิงแต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนมาเก็บบักองุ่นนะพวกเจ้าหรือว่าเขาเจ้าเก็บแล้วล่ะบ่บ่บรรยากาศบรรยากาศไปร้านข้าวจี่ประจำคือจะกินข้าวจี่มามาอยู่ฝรั่งเศสนี่อั่นกินข้าวก็ส่วนน้อยส่วนหลายกินข้าวจี่เด้อพวกเจ้ากินข้าวจี่กับเนยตอนเช้าหรือว่ากินกับโอวัลติน <laughs> เปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนลูกสาวตื่นแล้วบ่ลูกสาวข้อยอ้าลูกสาวข้อยตื่นแล้วมึงปีนกล้องมาทางนี้ให้ลูกสาวเห็นนั่นอันยา <laughs> อันยาแสงก็บ่มีพวกเจ้าโอ้ยข้อยละเมื่อยนำแสงสิถ่ายรูปลูกสาวก็บ่ได้ปีนมาทางนี้แสงก็บ่มีแสงนี่อ่อนเดี๋ยวไปลองอยู่พุ่นว่าอั่น <coughs> มีคนถามข้อยว่าอั่นถ่ายรูปอันลูกได้เท่าใดเวลาเรายิ้มนะพวกเจ้าอันข้อยบ่ได้ถ่ายรูปอันเลยข้อยเฮ็ดวิดีโอให้เลาก่อนพวกเจ้าวิดีโอเลาแล้วเฮ็ดให้เลาหัวนะพวกเจ้าให้เลายิ้มนะแล้วเราค่อยจะมาแคปเป็นรูปพวกเจ้ามีโปรแกรมแคปเอาข้อยคิดว่าหลายคนก็น่าจะเฮ็ดอันเป็นแบบนี้นะนั่นล่ะบ่ยากแต่ว่าคันสิถ่ายตอนลูกยิ้มเลยนี่ก็บ่ได้ดอกพวกเจ้ามันไวแม่จับโทรศัพท์บ่ทันว่าแม่จับโทรศัพท์บ่ทัน <laughs> ว่าข้อยรู้จังว่าลูกข้อยยิ้มว่าลูกข้อยมักฟังเพลงหยังนะเวลาเราร้องเพลงแล้วเราจะยิ้มลูกสาวลูกสาวน้อย <laughs> อากาศหนาวนี่ฮันยะเบิ่งมีแสงละพาลูกสาวมาถ่ายฮันยะฮันยะหน่อยหน่อยแสงอันบอนแสงลายก็ลายโพดฮันยา <laughs> ยังซึมซึมอยู่ลูกสาวข้อยยังสลึมสลืออยู่ว่านบางเทื่อกะขี่รถเมล์มาได้พวกเจ้าบางเทื่อข้อยขี้คร้านข้อยขี่รถเมล์ขึ้นไปย่างคันย่างขึ้นภูเขานี่ย่างมาทางนี้ก็ได้เห็นบ่นี่ดิแต่ต้องย่างลงภูเขาบ่ย่างมาทางนี้ก็ได้อันนี้ก็ทางย่างไปสวนต้นองุ่นคือกันอันนี้ก็ทางย่างไปซื้อข้าวจี่ที่ว่าข้อยเคยพาพวกเจ้ามาเทื่อนึงแล้ว ชีวิตประจำวันช่วงนี้ก็อยู่นำลูกนำเต้าคือเก่า อีกบ่โดนเนาะอีกสองอาทิตย์ก็สิสองอาทิตย์ปลายก็สิได้เมือลาวละกำลังเริ่มเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของแล้วพวกเจ้าบ่แม่นหยังดอกย้านลืม เครื่องข่อยบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเครื่องลูกสาว อุปกรณ์หลายโพดเครื่องลูกสาว จากเต้านมจากเครื่องนึ่งขวดนมจากอันเครื่องเฮ็ดเอาอาหาร ซาบาปิเครื่องของลูกสาว โอ้ยแดดเลื่อมตา บ่ มัน บ้านคนฝรั่งเศสสลายก็เฮ็ดกำแพงต่ำๆนึงเด้บ่ เฮ็ดต่ำๆกำแพงต่ำๆว่าอยู่นี่มันมีระบบรักษาความปลอดภัยของเจ้าอันตำรวจตำรวจขี่ไปขี่มาแถวนี้ บ่ต่ำๆนึงย่าง คว่ำก็ได้นั่นบ่คันบ้านเฮานี่สูงบ่แล้วเนาะยังใส่อันแก้วอีก <laughs> อยู่ฝรั่งบ่คือกันเนาะ แต่ว่าสงบเด้คันโซนหมู่บ้านน่ะ เว้าแล้วก็เว้าอีกอันคือว่าโซนหมู่บ้านอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่เขาเฮ็ดคักเอ่อคันบ่ได้อยู่บ่ได้เว้าเรื่องตัวเมืองปารีสเด้อพวกเจ้าเว้าเรื่องอันเขตบ้านนอกชนบทที่ว่าข้อยอาศัยอยู่นะ คันเป็นอันเฮือน เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นจุ้มเฮือนเลยคันเป็นตัวเมืองเขาก็ยับลงไปลุ่มพุ่น อันบ่อนค้าขายอิหยังก็บ่อนร้านอาหารก็ไปจุ้มอยู่ลุ่มพุ่นพวกเจ้าอันโซนหมู่บ้านก็สงบอีหลีเด้อพวกเจ้าสมชื่ออยู่ สมเป็นหมู่บ้าน ถ้าแม่นบ้านเฮานี่มีบ้านมีร้านขายเครื่องมีร้านเบียร์เนาะ ปนๆกันไปเลยบ้านเฮา แต่มันก็สะดวกคนละแบบเนาะคือเฮาอยากกินหยังกลางค่ำกลางคืนสินะเฮาเฮาไปซื้อก็ได้ในบ้านเฮาเนาะแต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่อั่น คันสิกินหยังก็ต้องเข้าไปในเมือง บัดนี้สิบโมงกลางคืนก็ต้องปิดบ่ได้พวกเจ้า บัดนี้ตอนสวย เปิดเป็นโมงอีกแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์บางทีบางร้านก็ได้ก็ปิด บ่คือกัน ว่าคันข่อยเมือลาวดิข่อยข่อยกินอาหารลาวเต็มที่แล้ว <laughs> จนฝันพวกเจ้า ว่าเมือลาวนี่ใส่แม่แกงหน่อไม้สู่กิน แม่แกงหน่อไม้แซ่บได้แม่ข่อย แต่แต่ว่าแม่ข่อยสิมีเวลาแกงหน่อไม้ข่อยกินบ่ อันไปขายเครื่อง ตอนเช้าแม่ข่อยก็ไปอัน ไปเอาเครื่องอยู่ตลาดใหญ่พวกเจ้าบ่อนขายส่งอะนะขายผักอะนะแล้วก็ตอนแรกอันตอนสวยมาเพิ่นก็มัดผักล้างผักล้างหยังแหละเกี่ยมเครื่องแล้วบัดนี้บัดนี้ตอนแรกมาก็ได้ออกไปเปิดร้านขายเครื่องอยู่ตลาดอีก แม่ข่อย จักสิมีเวลาบ่เพิ่นว่าอั่น คันเมื่อแล้วเพิ่นสิไปเที่ยวกับลูกสาวกับเที่ยวกับหลานแม่นบ่แม่ข่อย สิถิ่มเงินบ่ <laughs> ว่าย้านอันปิดร้านแล้วย้านลูกค้าหนีนะ สิได้เอื้อยเบิ่ง อยู่บ้านข่อยก็อ่าขายเครื่องก็ แม่ข่อยพ่อข่อยแล้วก็เอื้อย แล้วก็น้องสาวบางเทื่อมาขายเครื่องสวยแล้วแต่ผู้มีเวลานะแต่ประจำประจำก็แม่นแม่ข่อยกับเอื้อยข่อย พ่อข่อยก็ไปส่งไปส่งไปรับเอา <laughs> เท่าหลายเดะ ว่าโดดแล้วบ่ได้เมือบ้านสามปีแล้ว <laughs> ว่าบ่ได้เมือบ้านหลายปีแต่ก็จื่อทางเข้าบ้านคือเก่าทุกคนอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ <laughs> เบิ่งบรรยากาศโซน โซนบ้านจัดสรรบ่คักเนาะ สงบสงบเสงี่ยม ค่อยสิไปเบิ่งบ้านเอ้ยเวียดอยู่บ่มื้อนี้ อันคนเวียดอันแต่เว้าภาษาลาวได้ ฮู้จักเราเราเฮ็ดอาชีพอันขับแท็กซี่อยู่หมู่บ้านที่ข้อยอยู่แหละพวกเจ้า เวลาข้อยมีความจำเป็นฉุกเฉินข้อยก็โทรหาเรามาไปส่ง <laughs> ราคากันเอง คนเอเชียนะ คนฝรั่งก็จะสร้างบ้านแบบนี้อันบ่ หลังคานั่นก็เป็นเฮือนเด้อเป็นห้องนอนได้ เพราะว่าอยู่ประเทศฝรั่งมันร้อน มันอากาศมันร้อน แต่ว่าบ่ได้ร้อนคือบ้านเฮาเนาะ มันฤดูหนาวมันก็อยู่ได้หลังคานะพวกเจ้า ยายกินตอดๆบ่ลูก อะ ตอดๆแม่กำลังสิฮอดมากาซาแล้ว เอ้ยเวียดอยู่บ่ เห็น เห็นรถเราอยู่ เห็นรถเราอยู่แต่เราบ่กล้าเข้าไปหาเรา ว่าสิได้ไปหากันนี่ก็ต้องได้โทรนัดกันก่อนพวกเจ้า ย่าเราไปเวียกที่บอกอันนี้รถผัวเรา นั่นเอ้ยเวียด หมู่ข่อยก็บอกข่อยไปหาอยู่แต่ว่าข่อยขี้คร้านไปหากับเจ้า ช่วงนี้อั่น เอาลูกกับเมื่อยแล้วพวกเจ้า วันนี้ไปเที่ยวอีกผัวพากันกับผัวพาไปเที่ยวอีก โดยทุกคนตอนนี้ข่อยกับมาฮอดอันซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านแล้วพวกเจ้า โดยที่ว่าย่างขึ้นภูมา เดี๋ยวขอช้อปปิ้งก่อนพวกเจ้า แล้วจะมาลบกันใหม่เด้อ บรรยากาศ โดยทุกคนตอนนี้ข่อยก็ซื้อเครื่องของอ่ากินมาเรียบร้อยละข้าวจอกข้าวจี อ่ามื้อนี้ก็พาพวกเจ้ามาเบิ่งบรรยากาศอ่าประเทศฝรั่งเศสยามเช้า อยู่เขตบ้านนอกชนบทที่ว่าข่อยอาศัยอยู่ทุกคนถนนหนทางสิได้อั่นขอตัวย่างกลับบ้านก่อนพวกเจ้าลูกสาวก็ฮ้องไห้อยากกินนมอีกแล้ว ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีสำหรับมื้อนี้อั่นขอลาตัวไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย